สวัสดีครับ วันนี้ก็อยู่กับเกม Elden Ring นะครับ สำหรับเพื่อนๆที่เล่นสายเวทเนี่ยคงจะมีคำถามใช่ไหมครับว่าควรจะใช้คาถาอะไรดีนะครับ แล้วผมเชื่อว่าเพื่อนๆหลายคนเนี่ยก็คงจะรู้จักคฑารูซัทใช่ไหมครับ ซึ่งเขาบอกกันว่าคาถานี้เป็นคาถาที่แรงที่สุดในเกมนะครับ เดี๋ยววันนี้จะมาดูกันว่ามันแรงที่สุดจริงหรือเปล่า โดยที่ผมจะเอามาเปรียบเทียบกับคฑาอุกกาบาตนะครับ ซึ่งเป็นคาถาที่เก็บได้ตั้งแต่ช่วงเริ่มเกมนะครับคฑาอุกกาบาตนะ โดยที่ผมจะตีบวกห้าคฑารูซัทไว้นะครับ เหตุผลก็เพราะว่า ให้ค่าเสริมคาถาเนี่ยพลังโจมตีมันเทียบเท่ากับคฑาอุกกาบาตนะครับ เห็นไหมครับ สองร้อยยี่สิบเจ็ด กับ สองร้อยยี่สิบแปด นะครับ แต่ต้องบอกก่อนนะครับว่าคฑาอุกกาบาตเนี่ยไม่สามารถตีบวกได้นะครับ แต่เขาจะมีความสามารถพิเศษคือเสริมพลังคาถาแรงโน้มถ่วงนะครับ ก็คือ skill สาย Gravity แรงโน้มถ่วงเนี่ยจะแรงขึ้นถ้าจำไม่ผิด สามสิบเปอร์เซ็นต์ นะครับ ไม่แน่ใจนะว่าว่ากี่เปอร์เซ็นต์นะครับ อ่า เดี๋ยวผมจะมายิงเปรียบเทียบให้ดูนะครับ โดยที่ผมจะเริ่มจาก skill ที่ไม่ใช่สายคาถาแรงโน้มถ่วงก่อนนะครับ เป็น skill ดาวหางหินจรัสแล้วกันนะครับ อ่า นะครับ ยิงให้เปรียบเทียบให้ดูนะครับ เดี๋ยวผมจะใช้คฑารูซัทยิงก่อนแล้วกันนะครับ โดยที่เราจะยิงตำแหน่งเดียวกันแบบไม่ชาร์จนะครับ อ่า ห้าร้อยสามสิบสาม นะครับเพื่อนๆ คฑารูซัทใช้ skill ดาวหางหินจรัสยิงนะครับ ห้าร้อยสามสิบสาม นะครับ ถ้าไม่ติด ถ้าไม่ติด crit หรือว่าติด อ่า stun นะครับ ห้าร้อยสามสิบสาม นะครับ ทีนี้เดี๋ยวมาดูคาถาแรงโน้มถ่วง เอ่อ คาถาอุกกาบาตกันบ้างนะครับ คาถาอุกกาบาตเนี่ย ยิงเข้าที่ ห้าร้อยสามสิบหก ครับเพื่อนๆ น่านะครับ แทบไม่ต่างกันเลยนะครับ ห้าร้อยสามสิบหก กับ ห้าร้อยสามสิบสาม นะครับ อ่า ทีนี้เดี๋ยวผมจะลองมาใช้ skill สายแรงโน้มถ่วงนะครับ ก็คือเป็นใช้เป็นกระสุนศิลาตัวนี้นะครับ อ่า นะ ซึ่งจะได้ buff จากคาถาอุกกาบาตนะครับ แต่ผมจะใช้คาถาลูซัสยิงก่อนแล้วกันนะครับ โดยที่จะยิงตำแหน่งเดิมที่อก เพื่อให้โดนกระสุนเต็มๆสามนัดนะครับ แบบไม่ชาร์จ นะครับ ห้าร้อยหนึ่ง นะครับ แบบโดนเต็มๆนะไม่ชาร์จนะครับ ห้าร้อยหนึ่ง ครับผม คาถาลูซัสยิง เข้า ห้าร้อยหนึ่ง นะครับ เดี๋ยวมาดูคาถาอุกกาบาตกันบ้างนะครับ โคตรกินมานาเลยนะครับ คาถาอุกกาบาตเนี่ย ยิงเข้าที่ อ่า เอาใหม่นะ ทีแรกไม่นับ อ่า ติด ติดคีอีกไม่นับนะครับ เอาใหม่นะครับ เมื่อกี้ ห้าร้อยหนึ่ง นะครับ คาถาลูซัส อ่า เดี๋ยวดูกันใหม่นะครับ หกร้อยห้าสิบเจ็ดเลยเหรอ คาถาคาถาอุกกาบาตยิงเข้าที่หกร้อยห้าสิบเจ็ดนะครับเพื่อนๆ แบบไม่ติดคีไม่ติดสตันนะครับ หกร้อยห้าสิบเจ็ด กับ ห้าร้อยหนึ่ง นะครับ สรุปได้ว่าคาถาอุกกาบาตเนี่ย ยิงแรง ถ้าเกิดเป็น skill ทั่วไปเนี่ยนะครับ ที่ไม่ใช่สาย Gravity เนี่ยจะยิงแรงพอๆกันนะครับ กับคาถารูซัสที่บวกห้านะครับ แต่ถ้าเป็น skill สาย Gravity นะครับ พวกแรงโน้มถ่วงเนี่ยคาถาอุกกาบาตจะยิงแรงกว่านะครับ ทีนี้เนี่ย อันนี้ก็เป็นแค่ข้อมูลที่ผมเปรียบเทียบให้ดูนะครับ ส่วนตัวแล้วผมคิดว่าถ้าเกิดจะเลือกใช้เนี่ย ก็ควรจะใช้คาถาอุกกาบาตในช่วงต้นเกมนะครับ แล้วก็คาถาหินลูซัสเนี่ย ควรจะบวก หก บวก เจ็ด ขึ้นไปนะครับ ผมว่าถึงจะแรงกว่านะครับ เพราะเขากินมานาด้วยนะครับ กินมานามากกว่าเดิม ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ นะครับ อ่า เพื่อนๆคิดเห็นยังไงกันบ้างนะครับ ก็คอมเมนต์กันได้นะครับ สำหรับวันนี้ก็ขอตัวลาไปก่อนนะครับ สวัสดีครับ